เฮ็ดอะหยัง <laughs> ลุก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 ไปย่างย่างมันจิมานำแล้วนะบ่ได้
โอ้ยอ่ะ เอาก็
เอาเป็ดไปเลยลุงวัวไปย่างย่าง ย่าง
มันมาแล้ว
สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีเอฟ
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
ซีทุกท่านเด้อ บินามากัน เอออ่ะเอาย่างย่าง
มาไก่ มาไก่ทำ
มื้อนี้เฮาสิพาพ่อแม่พี่น้องลงวัดพ่อแม่พี่น้อง
อยู่หนาว
ถ้าเบิ่งถ้าชมนำกันเด้อสลิงสิพาลงไปเฮ็ดหยังวัดเนาะค่ำเลย <laughs> ไปจ้างเซินเด้อ เซินตัดหล่อได้เซินได้ไปไปไป อ่า โอ้เป็นสั่งตัดผมแต่น้อยเนาะไปไป เถ่าแอแล้วสิเป็นลูกค้าคนแรก ไปเด้อนู่น อืม
เข้าไปใช้ล่ะ
จักน้ำข้าวแล้ว
เข้าไปเลย
ยายเขาเตะบานใช้
เอาไปใช้หุ่นวะ
เออ มือนี้พ่อแม่พี่น้องเฮาสิพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งกุฏิหลังใหม่เนาะ
เรื่องคุยบ้า อืม
อ้าว พี่บ้ามาได้ใช่เลย อ้าวเดินเดินเดิน
อืม
มาเบิ่งกุฏิหลังใหม่ที่กำลังตั้งเสาพ่อแม่พี่น้อง ที่สลิงได้ว่าไว้มือนั่นเนาะ สลิงก็ยังไม่ได้ลงมาจากเถื่อมาเบิ่งก่อนพ่อแม่พี่น้องเลย
ไม่ขอ
มาฮอดแล้วพ่อแม่พี่น้อง
ไม่
นี่เพิ่นตั้งอยู่วังนี้เนาะ วังนี้จะเป็นห้องน้ำแล้วก็เฮือนครัว และจะเป็นกุฏิเก่าหลังนั่นเนาะที่เพิ่นลงมาแล้วก็เพิ่นบอกว่าเพิ่นย่านลักอันนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเพราะมันใกล้แห้งเนาะ มันเป็นบ่อนไฟฟ้าแห้งสูงแน่แล้วก็เวลาลมพ้นมาแล้วก็มัน ได้ยินเสียงหยังสารพัดเนาะเพราะว่ามันเป็นเสียงลมนะพ่อแม่พี่น้องมันจะดังวูวีวีเนาะ มีครบทุกแนวพ่อแม่พี่น้องเพิ่นก็เลยว่าบอกว่าเพิ่นบอกกล้าอยู่เนาะ นี่เนาะจะเป็น กุฏิหลังใหม่ ก็อยู่โซนนี่พ่อแม่พี่น้องอันนี้ก็จะเป็นกุฏิอีกกุฏิหนึ่งเพราะว่า จะเป็นกุฏิ ยาพ่อที่อยู่บ้านเนาะ กุฏิยาพ่อที่อยู่ประจำพ่อแม่พี่น้อง อันนี้จะเป็นกุฏิใหม่ กุฏิสามหกเก้ากุฏิเก้าเสาพ่อแม่พี่น้อง กับบ่ได้ใหญ่เนาะพอได้อยู่ บาดเห็ดแล้วนี่เพิ่นก็จะเห็ดกระเถิบออกอีกสามเสาพ่อแม่พี่น้อง อันนี้ก็ จะประมาณนี้แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบ่ได้ใหญ่ปานใดเนาะ อย่าตีเท้าอย่าตีเท้าดัง อย่าตีเพิ่นให้เด้ มันประมาณสามเมตรบอกพ่อแม่พี่น้อง
นิ่งก็เลอะเพิ่น
สาวเล็งกระเบิ่งบ่ฮู้เนาะหรือว่าสองเมตรไป
นิ่งก็เลอะเพิ่น
เพิ่นนะ
เออ
เพิ่นอยู่กุฏินั่นแหละ
ผู้
เออเพิ่นหายได้พอดีเสียงตีตึง
คุณเลยค่ะ
ๆอืม
เนี่ย
สี่ห้องเนาะ
เนี่ย
ฮะฮะ
คนเห็ดมันนี่ เห็ดหลักไล่
เออเห็ดแบบนั้นละลักไล
หลักไล่
เออ
เห็ดเรียก
เห็ดแบบนั้นก็ลักไลคือกัน พ่อแม่พี่น้องว่าบ่นี่เหมาะหรือบ่เหมาะเนาะฮะฮะ
นิ่งเลย นิ่ง เห็ดมันมีหลักไล่เหรอ
เออเห็ดคอย เพิ่นให้ดอกไปตีตึงๆต่างๆลูกเอ้ยเจ้ากะ
เอ๊ะถูกเป็นให้ มีขอปุปุ ให้เอาไปคอดดึก เนี่ยแล้วค่อย ดึกใส่เจ้ากิ๊เต้
ประมาณนี้แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสาวลิงกับบ่ได้คิดตัวเนาะว่าบ้านเมืองของสาวลิงสร้างวัดเอหลีเนาะบ่ได้ว่าคิดตัวเด้อว่าเอหลีพ่อแม่พี่น้อง
นึงก็ดึกไปไกลไกลข้างๆ
คือสาวลิงบอกนั่นแหละเนาะเพิ่นบ่กล้าอยู่กุฏิใหม่เนาะเออเพิ่นบ่กล้าอยู่กุฏิเก่าฮะ
นึง ดึกดึกดึก
เพราะว่ากุฏิเก่ามันไกลลักภัยเนาะ เวลาลมเวลาอีหยังมากับเพิ่นย่านเพิ่นว่าเพิ่นย่านมันหักทับพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวจะหน่อยสาวลิงก็สิพาไปเบิ่งใกล้ๆเนาะ
ดึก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 
นี่เนาะก็จะประมาณนี้
หนึ่ง
โอ้นะ ปาก บอนนั่นก็กว้างเนาะพ่อพี่น้องเขาให้อันชาวบ้านให้เพิ่นเลือกแล้วเนาะว่าสิอยู่บอนใดบอนใดให้เพิ่นเลือกเอาเองเนาะเพราะว่าเดินวัดเฮาก็กว้างพ่อแม่พี่น้องแต่ว่าเพิ่นเลือกบอนนี้เองเด้อ นี่เป็นบอนที่เพิ่นเลือกเองเนาะ เพิ่นเลือกเอานี่มันจะอยู่ใกล้หอกองพ่อแม่พี่น้อง อ่าจะใกล้หอกองบอนนี้เลยเนาะตัวหน้าหอกองเลยพ่อแม่พี่น้องเลย อยู่บอนนี้เลยเนาะ กะเหมาะอยู่อย่างหนึ่งเนาะ เพิ่นเลือกเองพ่อแม่พี่น้อง นี่แหละบรรยากาศวัดเนาะ
หนึ่ง
ส่วนกกขี้เล็กซองกกนี่กับเพิ่นบักแล้วพ่อแม่พี่น้องแต่เก่าก็จะเป็นกกขี้เล็กใหญ่เนาะห่มซุ่มซื่น เพิ่นตัดเอาแล้วก็แปนเนาะบัดนี้นะแปนแห้งพ่อแม่พี่น้อง เห็นยังกันนะ โอ้เอาไปเลยออกไปไป ส่วนวัดนี่ ส่วนกุฏิใหม่นี่เนาะ ทางบ้าน หมายถึงว่าโรงงานเล็กโรงงานบล็อก โรงงานอีหยังนี่เพิ่นให้ความสะดวกของชาวบ้านเพิ่นให้ความสะดวกทางวัดพ่อแม่พี่น้อง หมายความว่า เดี๋ยวสลิงจะอธิบายให้ฟังเนาะ ไปฉันไปไปผู้หลวง <laughs> แห่ทรายบ้านสลิงกระแพงแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโหลดละสองล้านสองล้านเนาะ
หนึ่งดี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 สาย กองสายเด้อ
เอ้าสิลินเห็นยังเจือนเพิ่นให้เด้
ดี ฮะ
เจือนเท่าเอให้เด้
จุดแล้วก็เลือกเธอเอ๋
อุ้ยเท่าเอได้เห็ดอันนี้ได้เท่าเอให้ได้มันเจือนนี่
เธอเอ๋ดิ
อือคือกองไก่แทเนาะดินทรายกันเนาะ น่าจะกองใกล้ๆบอนเห็ดเนาะมันจังสบาย อ่ะม่วนอะไรเฮ้ย ลอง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  มันเจือนมันเจือนเท่าเอ้ให้มันเจือน
มีเดือดนะ
เอ้ามันเจือนแล้วนะ จะยีลงมาฮุบบ่
จะโดนมันเอามือ
อ่า ไปไปไปใส่เอาเกิบปะ ไปใส่เอาเกิบแล้วแล้ว เดี๋ยวจะพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งกุฏิหลังเก่า เร็ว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 ใส่เอาเกิบมานำลังเด้อ อืมอืม มาแต่ใส่อีกอันนี้ มาสบายดีก่อนมะ ใกล้ๆพนมมือว่าวดีๆสบายดี
ปมือ สบายด
พ่อแม่พี่น้อง
ี ไปน้อง
ลุงป้ามุดทุกคนเด้อ
ป้าลุงกุนเออ
มือนีวิน
นี่วิน
สิพาพ่อแม่พี่น้อง
ป้าไปน้อง
มาเบิ่งกุฏิหลังใหม่และก็หลังเก่าเด้อ
ลังก็ เออ
อืมอ่าพ่อพ่ออ่ะชมเชยชมเชย
ทำตัว
ชมเชยกระตบมือแล้วว่ะ เออเก่งเก่งเก่ง อันนี้เด้อันนี้เด้
เอ้ย ว่า
อันนี้ก็อยากชมเชยอีก ชมเชยดูชมเชยดูเป็นบ่คือวินเป็นบ่
ว่าว่า ว่าไอ้ไอ้มันอ่ะ
อายโอ้ยอายพ่อแม่พี่น้อง นี่มาหอดแล้วพ่อแม่พี่น้อง อันนี้จะเป็นกุฏิหลังเก่าที่กุฏิที่ข้าวเสาลิงทำความสะอาดเนาะ นี่เนาะซองสั้นพ่อแม่พี่น้องประมาณนี้ เป็นบ่อนที่เราทำความสะอาด อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำอีกบ่อนหนึ่งนี่พ่อพี่น้องเอ้ยสายไฟตัวนี้เนาะรักสถานีตัวนี้เนาะที่ว่าเพิ่นว่าเพิ่นย่าน ก็จะประมาณนี้แหละพ่อพี่น้องเอ้ยนี่เนาะ เวลาลมเวลาอีหยังมาก็จะดังวูดวูดวูดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมันก็จะดังแฮงเนาะ ขึ้นไปยังโนโนโน ฮะ บอกขึ้นเด้อบอกขึ้นเด้อ อันอัญญาเพิ่นบ่อยู่พ่อแม่พี่น้องเพิ่นไปเฮ็ดอ่า บุญอยู่บ่อนวัดเก่าที่เพิ่นมาเนาะ เขาเฮ็ดบุญหานะพ่อแม่พี่น้องเพิ่นก็เลยเมื่อสองสามมื้อนะดอกเพิ่นเมื่อนะ นี่ก็จะประมาณนี้แหละพ่อแม่พี่น้องเออกับสาเหตุหนึ่งเนาะที่เฮ็ดให้เพิ่นย่าน เตะนะแม่ อ่ะ สร้างคนอายได้สู เออวินอย่าเตะเองเอา เตะแง่งอืมเตะต่อเซินเตะ เอ้า <laughs> เออเอาเลย เด็กๆลงมาอัน เตะบานอยู่เดินวัดเนาะเพราะว่ามันก็กว้างพ่อแม่พี่น้องอย่าขึ้นเด้อ อย่าขึ้นเด้อวิน ประมาณนี้แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย หลักสถานี อยู่กุฏิหลังเก่าเนาะ นี่เนาะผุพังหมดแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยดอกหมดแล้วเนาะปวกกินหมดแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สาเหตุที่สองที่เพิ่นบ่อยากอยู่คือปวกก็กินหมดแล้วเนาะ คือข้าวเสาลิงอนามัยนั่นกะโหลก็กินพ่อแม่พี่น้องเอ้ยปูนก็กินเนาะ แกะออกเบิดแหละ สะดุดพ่อแม่พี่น้องอุ้ยมะนาวแตกเนาะ <laughs> สะดุดพ่อแม่พี่น้องขออนุญาตเด้อ อันมิกินี่กับลานก็ทับแก้วเนาะ ตกใจเบิดยันเข่าตาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อัน หอแจกใหม่เฮากุฏิใหม่เฮานี่อัน ทางบ้านทางสั่งที่หมายถึงว่า ผู้เจ้าของโรงงานเหล็ก เจ้าของโรงงานเหล็กเจ้าของโรงงานปูนนั่นเพิ่น หับก่อนพ่อแม่พี่น้องหมายถึงว่าเฮาเอาเครื่องเพิ่นมาใส่เนาะเอาเหล็กมาใส่เอาปูนมาใส่เนาะหมายถึงว่าเฮ็ดให้แล้วนั่งลง เฮ็ดให้แล้วแล้วก็ถ้ามีเงินจังไปจ่ายเพิ่นนำหลังพ่อแม่พี่น้องเพิ่นยะโยให้เฮาแบบนี้เนาะ ก็ ก็เลยแบบว่าเฮ็ดเผาเฮ็ดเนาะ เฮ็ดให้มันแล้วแล้วก็ วันศีลแต่ละวันศีลหรือว่าแต่ละมื้อจะมีคนลงมาโมมาทานนำเฮาเนาะพ่อแม่พี่น้อง ฮู้ <laughs> สะดุดอีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง <laughs> อึ่งก็มาห้องกลางรายการ บอกอึ่งอันนี้มาแต่สิเลอฝนไม่ตกก็มีอึ่ง <laughs> อย่ามาอย่ามา กะซ้ำนี่แล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ข่าวๆที่สลิงหู้ก็เนาะก็จะประมาณนี้พ่อแม่พี่น้องก็ หมายถึงว่าเอาเครื่องอุปกรณ์เพิ่นมาเฮ็ดก่อนเนาะ แล้วก็ได้เงินจังไปใส่จ่ายห้านค้าเพิ่นนำลังพ่อแม่พี่น้อง กะไผมีใจใส่ศรัทธากะ ให้สลิงเป็นสะพานบุญให้ก็ได้เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยการสร้างวัดสร้างวานี่ ก็เป็นบุญอันหนึ่งเนาะ ไผอยากเฮ็ดก็ได้ไผบ่อยากเฮ็ดก็ได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยบ่เป็นหยังเนาะ กะ อืม พอกันคลิปใหม่พ่อแม่พี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และอย่าลืมกดติดตามเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวลิงบ้านพีนเฮ็ดคลิปต่อๆไปพ่อแม่พี่น้องเอ้ย บ่ได้ลงคลิปสองมื้อสามมื้อเนาะขอโทษขออภัยนำหลายๆพ่อแม่พี่น้องเอ้าเฮ็ดหยังอันนี้น่ะ
จะดื้อ
คนดื้อต้องถูกลงโทษ อืม
มาดิโอ้ย